ต้องกลับ กลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ อืมเริ่มต้นใหม่ ส่วนมากเขาจะรับภาวนาปฏิบัติไปที่ไหนกับภาวนาปฏิบัติฝึกกรรมฐานกันฝึกกรรมฐานกัน แต่ว่ากรรมฐานกันมันพูดเรื่องจิตใจ พูดเรื่องจิตใจให้เกิดความตั้งมั่นใจมีความสงบมันไปนู่น ทีนี้มันเดี๋ยวนี้คนมุ่งแต่กรรมฐานกัน แต่ศีลไม่มีใครจะมุ่งกัน เรื่องศีล คือไม่ปฏิบัติหมดศีล รับศีลแต่ไม่เคยปฏิบัติ แต่ไปปฏิบัติเรื่องการทำสมาธิ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น ส่วนศีลและปัญญาเนี่ยไม่ไม่มีใครปฏิบัติกันคือว่าศีลสมาธิปัญญาก็ดี หนังสือมีอยู่เนี่ยส่วนมากคนเอาแค่สมาธิ ส่วนศีลไม่เอา ปัญญาก็ไม่เอา เขาว่าเอาศีลเอาแค่รับเฉยๆการรับศีลรับเป็นพิธีการ รับพิธีกรรมทางศาสนารับไปแล้วก็แล้วกันไปไม่ปฏิบัติทั้งหมดศีลตัวเอง เลย การภาวนาปฏิบัติก็ไม่ก้าวหน้า ตัวศีลเป็นตัวตัดกำลัง กิเลสส่วนหยาบๆไม่ใช่ไปละนะตัดกำลังเฉยๆ คือไม่ให้กำลังกิเลสส่วนหยาบๆเนี่ยฟูตัวขึ้น ข่มกันไว้ บังคับกันไว้ หรือตัดกำลังเอาไว้เท่านั้นเองแต่ยังละไม่ได้หรอก นั่นหมวดศีลห้าศีลห้าเนี่ยถ้าหากพิจารณาดีๆแล้วเนี่ยโอ้ละเอียด ในชีวิตเราชีวิตเราถึงจะทำสมาธิไม่ได้ จะปฏิบัติแค่ศีลห้านี่เหลือกินเหลือใช้แล้วในชีวิตเรา ไม่ตกต่ำละ ไม่ตกต่ำ เอาหมวดศีลแต่เริ่มหมวดมาพิจารณาดูสิ หมวดตัวปานาเนี่ย เราทำไมจึงได้ห้ามกัน ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตน้อยใหญ่ สัตว์บกสัตว์น้ำต่างๆทำไมจึงห้ามฆ่า ถ้าฆ่ามันเป็นอะไรถ้าไม่ฆ่าเป็นอะไร เราจะสิ่งที่เราเข้ามาพิจารณานั่งพิจารณาอย่างนั้นแหละหาข้อดีข้อเสียมาพูดตรงที่มาพิจารณากัน มาเปรียบเทียบชีวิตเขาชีวิตเราอีก เพราะสัตว์ทุกตัวเกิดมาในโลกนี้เกิดมาตามบุญตามกรรมของใครของมัน เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ทุกตัวสัตว์ไม่ว่าเราว่าเขา ไม่ต้องการในคนใดคนหนึ่งมาข่มมาเข็นมาฆ่ามาตีให้เจ็บให้ปวดให้ตายก็แล้วแต่ไม่มีใครต้องการ เราก็ไม่ต้องการ สัตว์ทุกตัวไม่ต้องการทั้งนั้น ตัวอย่างสัตว์ดงสัตว์ป่าสัตว์น้ำเหมือนกันเห็นคนไปมันบินมันหนีมัน เพื่อจะ ปลอดพ้นชีวิตมันไปได้นั่นแหละคือมันกลัวความตายมันจึงไป ไม่มีสัตว์ ในในโลกนี้จะมาประกาศตัวว่าข้าพเจ้าเป็นสัตว์ เพื่อเกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์มันไม่มีสัตว์จะได้พูด มีคนไปเสแสร้งพูดกินเขาเฉยๆ นี่จึงว่า ถ้านักปฏิบัติมันต้องมามองถึง ถึงภาพรวมไว้ก่อนว่าชีวิตของสัตว์ทุกตัวเกิดขึ้นมาแล้วตามบุญตามกรรมของใครของมัน เกิดขึ้นมาแล้วก็เพื่อให้มีความสุขในชีวิต แต่ละชาติแต่ละชาติไปวันวันวันต่อวันถึงวันตายเท่านั้นเอง ขนาดตายธรรมดาก็ยังไม่อยากตายทำไป มันต้องไปนึกว่าคนจะมาฆ่ามาตีหรอกแค่ตายธรรมดาก็ไม่อยากตายอยู่แล้วคนเรา ทั้งเราทั้งเขาทั้งหมดนี่ นั่นเรียกว่า ให้ความรักต่อกัน ให้ความสงสารต่อกัน เพราะความรักความสงสารเนี่ยเป็นตัวค้ำ เครื่องค้ำจุนโลกไว้ได้ เมื่อใดสมัยใดโลกของเราเนี่ย ขาด ความรักต่อกันความสงสารต่อกันในโลกจะเกิดความหายนะเกิดความเดือดร้อนทุกหย่อมยา อืม มันจะว่ามาฝึกตัวเราฝึกใจเราให้เกิดความรัก ให้เกิดความสงสารกลุ่มมนุษย์ด้วยกัน ต่อสัตว์ทุกประเภท นี่ลักษณะภาคปฏิบัติพื้นๆธรรมดาเนี่ย มาฝึกใจเราตัวนี้ มันใช่ฝึกใจแค่สงบเป็นเดียวนะฝึกใจเราให้เกิดความรัก เกิดความเมตตาเกิดความสงสาร ส่วนมากเราจะมาฝึกใจวิธีการสวด ถึงเวลาแล้วก็ไปนั่งบนมือแล้วก็สวดอะหังสุขิโตโหมินิตุโกโหมิอาเวโลโหมินั่นเป็นสวดไว้ มันสวดเมตตาเฉยๆแต่ว่าเมตตาไม่เข้าถึงใจมันอยู่ริมฝีปากนั่นเอง อยู่ปลายลิ้นนั่นเองมันสวดเฉยๆแต่ใจมันไม่เป็นความเมตตา ไม่ได้เกิดความรักต่อกันไม่ได้เกิดความสงสารต่อกัน นั่นนะว่าการทำต่อกันทุกสิ่งทุกอย่างมันทำกันแบบความที่โกรธ ความอิจฉาริษยาขึ้นมา ถ้ามันรักกันมันจะพูดได้ยังไงทำได้ยังไงไม่ทำทำไม่ลง นี่เมตตาตัวนี้มันสุดที่ว่าถ้ามันอยู่ที่ใจของเรา ถ้าเมตตาอยู่ที่ใจของเราแล้วเนี่ยทุกอย่างมันทำอะไรไม่ได้เลย จะไปรักของคนใดคนหนึ่งก็รักไม่ได้เพราะเมตตาเขาสงสารเขา คือเมตตามันคุม มันคุมมาทั้งหมด อืม งวดเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลกเนี่ยพิจารณาให้ดีๆนะโอ้มัน พระเจ้าเราเนี่ยชัดเจนมาก มันคุมไปหมด ถ้าเรามีความสงสารต่อคนอื่นมีความรักต่อคนอื่นอยู่แล้วนะ การที่จะไปรักของคนนั้นคนนี้มันรักไหมมันรักไม่ลงมันรักไม่ได้เลย มันรัก อะไรก็ไม่ได้ นี่คือความคือธรรมประจำตัว คือคุณธรรมทั้งหมดคือเราไม่ต้องพูดเรื่อง ภูมิธรรมระดับสูงแค่ภูมิธรรมพระโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์หรอก เราพูดแค่ภูมิธรรมเมตตากรุณาสองตัวเนี่ยมีได้ไหม ชีวิตเราที่ไม่อยู่จะทำให้เกิดมีได้ไหม อืม นี่ถ้าทำสองตัวไม่อยู่กับใจเราแล้วเมื่อไรเนี่ย เราอยู่นั่นก็มีความสุขมีความสบาย เนี่ยคนรักคนมีความสุขนะ คนสงสารคนมาได้ไม่ได้ความสุขมองเห็นเหมือนกับเป็นความสุขด้วยกันทั้งหมด ถ้าเรามีความสุขเฉพาะคนเดียวเท่านั้นแหละ เหมือนจะมองเห็นเพื่อนทั่วโลกเหมือนจะมีความสุขเหมือนตัวเองทั้งหมดเลย เพราะเรามีความสุข ถ้าเราใจเรามีความรักคนใดคนหนึ่งขึ้นมารักสงสารขึ้นมาแล้วเนี่ย เหมือนกับมองเห็นภาพพจน์ต่างๆในโลกมนุษย์สัตว์ทั้งหมดเหมือนเป็นเพื่อนเดียวกันทั้งหมดเลย อยู่ด้วยกันแบบสนิทอกสนิทใจ ไม่ระแวงใจไม่ระแวงซึ่งกันและกันนี่ก็ความรักความสงสาร นี่ ถึงปฏิบัติธรรมอย่างอื่นเราทำไม่ได้พยายามฝึก เมตตาให้เกิดขึ้นกับใจเราให้ได้ ดีมากๆฝึกความสงสารเนี่ยเกิดขึ้นกับใจเราให้มากแค่นี้มันก็เหลือกินเหลือใช้ชีวิตเรา เป็นคนไม่ตกต่ำหรอก คืออย่างน้อยเมื่อตายไปไปสู่สวรรค์ทันที ไม่ต้องไปสู่อบายภูมิ นี่คือว่าเมตตาตัวเดียวเนี่ย เมตตากรุณาสองตัวเนี่ย มันคุ้มศีลห้าทั้งห้าตัว ฉันว่าจะประพฤติผิดในกาม ประเวณีต่างๆมันทำไม่ได้ มันมีความรัก ความรักมันจะรักในกาฆ่าตัณหาไม่ใช่ไรคือรักแบบเป็นเพื่อนแบบสนิท ความรักความสงสารนั้น มันล่วงเกินอะไรไม่ได้เลย นี่แล้วขณะนี้คือรัก รักษาตน นี่ก็พยายามรักษาตัวเองให้มันเป็น นี่คือ คือศีลห้าถ้าเรารักษาได้ ถึงจะได้ข้อใดข้อหนึ่งขึ้นมาก็มีคุณค่ากับเราเอง มันมีมันมีประโยชน์มากสำหรับตัว ถ้าคนไม่เคยรักษาศีลห้าจะไม่รู้จักหรอกว่าคุณประโยชน์ของศีลห้า ให้ความสุขกับเราอย่างไรบ้างเราจะไม่รู้ คนเคยรักษาศีลห้ามาก่อนในอดีตมันรู้จักคุณรู้จักประโยชน์มากมหาศาล ตัวอย่างหลวงพ่อเอง สมัยจะวัยหนุ่ม รักษาศีลห้ามามาเนี่ย ไปไหนมีแต่ความสุขมีแต่ความสบาย นี่ความสุขแค่ศีลห้าเนี่ยมีแค่นี้ ไม่ต้องไปนึกถึงจิตมีความสงบตั้งมั่นหรอกแค่ใจเรามีความสุขแค่ศีลห้าแหละ มันใจเราไม่เวียนมีภัยกับใครทั้งสิ้น นี่เรามาปฏิบัติหมดศีลตัวเอง หรือศีลตัวมุสาเหมือนกัน แต่ตัวมุสารักษายาก แต่ถ้ารักษาได้แล้วมีคุณค่ามากที่สุด เหมือนศีลห้าตัวเนี่ย ศีลตัวปานาทินากามเม กับตัวสุราสี่ข้อเนี่ย ถ้าจะพูดเรื่องการรักษาเนี่ยยังไม่ยังไม่เท่าศีลตัวเดียวคือตัวมุสา การรักษายาก อันนี้สมกับมากด้วย นั่นเรียกว่าตัวมุสาเป็นตัวสำคัญ เพราะการสื่อสารต่อกันในความรักอันนี้มันเป็นสื่ออย่างหนึ่ง จะสื่อต่อกันให้เกิดความรักต่อกัน ก็ได้ จะสื่อต่อกันเกิดความโกรธต่อกันก็ได้ แต่ศีลตัวมุสาเนี่ยคนจะรักษาได้ เป็นสำหรับ ผู้มีนิสัยนักปราชญ์บัณฑิต มาทางนี้จึงรักษาศีลข้อนี้ได้ แต่ถ้าคนพาลสันดานชั่วรักษาศีลข้อนี้เนี่ยยากจะรักษาได้ นี่คนพาล เพราะคนเรานิสัยคนพาลเนี่ย ไม่รู้ตัวเอง ไม่รู้ตัวเอง คือพาลคนเดียวเนี่ยพาลอย่างหยาบหยาบก็มี พาลอย่างละเอียดก็มี นี่เรามาศึกษาคนพาล พาลในการทำก็มี คือทำอย่างนี้เพื่อพาลหาเหตุ ก่อเรื่องก่อราวขึ้นมา นี่ทำทางกายพาลหาอย่างไร เอาสายตาไปพาลผู้อื่นก็ได้ ตาเหล่คนนั้นก็เหล่คนนี้หน้าตาบูดเบื้องคนนั้นคนนี้นี่คือว่าพาลหาทางกาย ถ้าตัวเองไม่ยี ไม่มีความยินดีชอบใจคนใดคนหนึ่งขึ้นมากับตาเบ๋เหล่คนนั้นเหล่คนนี้ หน้าตาบูดบึ้งเหมือนกับว่า ไม่รับแขกเขาแล้วกัน นี่ก็ว่าลักษณะตาหน้าตาคนพาล พาลหาเรื่องก่อเรื่อง นี่คนนักนักคนพาลทางวาจาล่ะ พาลหาอย่างไร คือพาลหาเรื่องเหมือนกัน เรื่องไม่มีสาระก็พยายามจะ พูดจะคุยพยายามจะกระแนะกระแหนก่อเรื่องขึ้นมาให้เป็น เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาให้ได้ เรื่องน้อยๆเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องสั้นๆให้เป็นเรื่องยาวขึ้นมา เรื่องไม่จริงพยายามจะหา เรื่องต่างๆมาประกอบให้สมจริงสมจังขึ้นมา นี่ลักษณะคนพาล คำพูดหาพาลมากเลย แต่มาพูดว่าเราเป็นนักปฏิบัตินักปฏิบัติไม่ใช่นะครับว่าอันธพาล คนพาลสันดานชั่ว เพราะว่าเมตตาอยู่ตรงไหนใช่ไหม เมตตามีหรือเปล่ามันไม่มี เพราะเมตตาเนี่ยมันสำหรับผู้มีนักปราชญ์บัณฑิตผู้จะรักษา คนพาลรักทำทำได้ยากมาก นี่เมตตาตรงนี้ไม่ใช่ว่าพูดกันทุกคนทุกคนนะ มันจะมีอะไรเฉพาะสมบูรณ์บริบูรณ์แค่นักปราชญ์บัณฑิตเท่านั้นเอง เป็นคนพาลรักษาเมตตาเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์แบบมีไม่นิดหน่อย คือเรื่องการปฏิบัติทางกายวาจาธรรมดาธรรมดาเนี่ยพยายามรักษาพยายามปฏิบัติ ผู้เป็นนักปฏิบัติคนมีเหตุมีผล เป็นคนนิ่ง ไม่คิดอะไร ผมถามไม่พูดอะไรวมวาม มีอะไรเกิดขึ้นต้องตรึกตรองไว้ก่อน ต้องคิด หาเหตุหาผลล่วงหน้าไว้ก่อนว่าถ้าพูดไปอย่างนี้ ให้ถามตัวเองก่อนว่าเราพูดเพื่ออะไรกับคนคนนั้น หวังอะไรกับคนคนนั้น ดูตัวเราอีกว่าเราพูด เพื่ออะไรกับเขา เพื่อเอาชนะเขาใช่ไหม ลักษณะคนเราคนพาลไม่ไม่ได้คิดอย่างนี้ เอาชนะลูกเดียวจะพูดทำลายป้ายสีคนใดคนหนึ่งให้เกิดความเสียหายเนี่ยพยายามพูดอย่างนั้น ยับยับเยียบเยียบยับยับอยู่ข้างใน พูดน้อยพูดใหญ่เพื่อให้สมาชิกแนวร่วมกันทำลายคนใดคนหนึ่งให้ ชิบหายไป ให้สมอกสมใจตัวเองนี่คือพาล ขณะการปฏิบัติมันต้องตัดสิ่งนี้ออกไปให้ได้ อย่าเอาเรื่องนั้นมาที่ใจตัวเอง สิ่งที่มีสาระอย่าเอามาพูด อย่าเอามาคุย ในผู้กลุ่มนักปฏิบัติด้วยกันคนนั้นพูด นินทาคนนั่นกล่าวขวัญคนนี้ว่าตนเองว่าภาวนาเก่งไม่ใช่นะเนี่ยเขาว่าบ้า อันธพาลใหญ่นั่น พาลหาเรื่อง อืม นี่ไม่ใช่นักปฏิบัติ เป็นคนไม่มีธรรมประจำใจ ธรรมประจำใจมันตรงนิ่ง อะไรควรพูดไม่ควรพูดมันก็รู้จักหมด นี่คือความฉลาดทางปัญญา หลวงพ่อเองพยายามสอนคนเนี่ยมันความมีความฉลาด ให้ปฏิบัติตัวเองได้ฉลาดอันนี้ให้รู้ตัวเอง ให้รู้เขาให้รู้เรา นางคำสอนพระพุทธเจ้าด้วยคำสุดท้ายว่ายังไง เธอทั้งหลาย จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทเถิด เนี่ยเท่านี้ไปตีความหมายดูสิ เรานำมาปฏิบัติดูสิ คำว่าประโยชน์ตนเนี่ยประโยชน์อย่างไร ประโยชน์ท่านประโยชน์อย่างไร พอตีความออกมาแยกแยะออกมา มาปฏิบัติกับตัวเอง เดี๋ยวนี้เราทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านมันเสียหายแล้วมันดีขึ้น มันฝ่ายเจริญหรือเสื่อมลง ประโยชน์ตนแค่ไหนว่าประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเพียงแค่ไหน ส่วนมากเราทำทุกวันส่วนใหญ่อันธพาล มันทำประโยชน์ท่านให้เสียไป ทำลายชื่อเสียงคนนั่นทำลายชื่อเสียงคนนี้ คนนั่นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้นี่คือว่านักการ เป็นลักษณะอันนี้ไม่ใช่ประโยชน์ท่านนะ ทำลายประโยชน์คนอื่น นี่คือเป็นแรงหนึ่งคือแรงอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวร อิจฉาตาร้อน คือนักปฏิบัติมันจะมีสิ่งเหล่านี้คือตัดทิ้งไป เพื่อแรงอิจฉาตาร้อนตัดทิ้งไปให้ได้ของหยาบหยาบ ไม่ควรจะเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาประดับใจตัวเอง ไม่ควรจะเอาคำเหล่านี้มาประดับวาจาตัวเองด้วย คำพูดลักษณะอิจฉาตาร้อนพูดอย่างไรกัน ทดลองดูได้ที่ เราทำไมนักปฏิบัติจะว่าเอาเรื่องอิจฉาตาร้อนมาใส่ใจตัวเอง ทำไมไม่คลายเอาทิ้งไปของหยาบๆง่ายๆด้วย นี่คือว่าให้รู้ตน คำว่ารู้ตนตนในฐานะอะไรบ้าง ตนเป็นนักปฏิบัติ นักปฏิบัติควรฝึกตนอย่างไรให้สมกับว่านักปฏิบัติ ให้มันคุ้มค่า ให้คนอื่นเขาเนี่ยมองเนี่ยว่าเออนักปฏิบัติเนี่ยไม่ต้องไปถามหรอกไม่ต้องไปคุยธรรมะธรรมโมหรอก คนนั้นรู้ธรรมะแค่ไหนปฏิบัติแค่ไหนไม่ต้องไปถามถามทำไมเขาฟังก็รู้เรื่องคำพูดตอนนั้น หรือดูสายตากับเขารู้เรื่องกันอยู่ คนเป็นนักปฏิบัติเขาเดินอย่างไรเขานั่งอย่างไร เขาอยู่กันอย่างไงหน้าตาเขาเป็นอย่างไงมันรู้ๆกันอยู่ มันต้องไปถามธรรมะธรรมโมอะไรทั้งสิ้น มันต้องไปถามว่าธรรมะธรรมะหมดนั้นเป็นยังไงพระวะภาวนาเป็นยังไงไม่ต้องถาม เขาดูไม่ได้ยากสองอย่างกายวาจาเขาก็รู้แล้ว นี่ หรือวาจาเป็นตัวเด่นสำคัญตัวเด่นแล้วดูกายวาจาตัวเด่น เขาฟังออกมารู้เอคำพูดอย่างนี้เป็นคำพูดนักปฏิบัติ เป็นคำพูดอันธพาลมันบอกทันที มันต้องไปถามว่าธรรมะเป็นยังไงภาวนาเป็นยังไงไม่ต้องไปพูดหรอก มันไปถามทำไม มันบอกด้วยตัวเองหมด นั่นการดูคนในภาคปฏิบัติ อย่ามาดูในช่วงการปฏิบัติ เช่นว่ามานึกคำบริกรรมทำสมาธิให้จิตมีความสงบ ดูตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้เลย จะไม่รู้เรื่องกันคือไม่แสดงออก ต้องดูคนนักปฏิบัติหรือนักหรืออันธพาลต่างๆดูตรงไหนดูตามวันปกติ ตามเวลาปกติคือวันธรรมดาเวลาธรรมดา นั่นแหละที่ดูคนพาลดูตรงนั้น ดูนักปราชญ์ดูตรงนั้น นั่นออกมาให้ดูกันแล้วกันมันธรรมชาติมันเอง เมื่อขณะคนพาลเนี่ยออกมาเองมันน่ะไม่ต้องไปบอกออกมาปั๊บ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 ไปจะหาเรื่องกล่าวขวัญคนนั้นนินทาคนนี้ไปเรื่อยไปเปื่อย ก็ดูตรงวันธรรมดา นักปราชญ์เช่นเดียวกัน ดูนักปราชญ์ต้องดูเวลานั่นแหละดูวันธรรมดา วันปกติ นักปราชญ์นักบัณฑิตทั้งหลายท่านคงเส้นคงวา ไม่ว่าชี้ลับชี้แจ้งต่อหน้าลับหลังเสมอต้นเสมอปลายทั้งหมด ไม่เหมือนคนพาลมันต่างกัน นักปราชญ์หรือเหมือนคนพาลนะ จะอยู่ที่ชุมชนก็ดีนอกชุมชนก็ดี ในพิธีก็ดีนอกพิธีก็ดีนักปราชญ์เขาจะเสมอต้นเสมอปลาย นิสัยกิริยามารยาท ไม่ว่าที่ชมรมอะไรก็ตาม ต่อหน้าลับหลังก็ตามกลุ่มนี้เขาจะมีนิสัยสภาพ เหมือนต้นเหมือนปลายตลอดเวลา ไม่เหมือนอันธพาล อันธพาลมันจะมีมีช่วงเดียวคือพอดูได้คือมานั่งสมาธิแข่งกัน คือนั่งสมาธิแข่งกันพอดูได้เรียบร้อยดี ให้ปล่อยจากที่สมาธิไปก่อนจะเนี่ยอะไรให้ไหนมันออกมาคนพาล วงเวงวงเวงวงเวงใส่กันนะทีนี้ กระซุบกระซาบกระซุบกระซาบนั่นน่ะคนนั่นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้เอาอะไรทีนี้ นี่คือคนพาลออกมาว่า โอ้นี่ นี่เขาเรียกกันว่า คนเราไม่รู้ตัวเอง ฝึกปฏิบัติใช่ไหม แค่เราไม่ต้องละอะไรมากมายในชีวิตเราและแค่ ละแค่นิสัยสันดานพาลออกจากใจเราได้ไหมชีวิตเราเนี่ยไม่ต้องเอามากมายอะไรเลย ยังไม่ต้องละกิเลสปัญหากิเลสดอกเอาไว้ก่อนตัวนั้น ยังว่ากันรอบหลัง เดี๋ยวนี้เราจึงพยายามกำจัดตัวอันธพาลจากใจเราให้ได้ไหม ธรรมะที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย เนี่ยเราต้องศึกษาตัวนี้นี่คำพูดมันเป็นเรื่องสำคัญ ปฏิบัติให้เป็นคำพูดตัวนี้หล่อหลอมคำพูดตัวเองให้เป็น จะพูดอย่างไรให้มีสาระ ให้มีประโยชน์ ประโยชน์ตนพูดอย่างไร คำพูดเราทำประโยชน์แก่คนอื่นจะพูดอย่างไร พยายามหล่อหลอมให้เป็น คำว่านิสัมมะกรณังเสยโย จะพูดสิ่งใด ให้ควรซะก่อนจึงพูดนี่นะ เราจะกล่าวไว้แล้วนี่แต่เราไม่ค่อยควรสักทีหนึ่ง เป็นลักษณะพูดตามใจอยากจะพูด การพูดอย่างนี้เป็นนิสัยคนพาลสันดานชั่ว ไม่คิดหน้าคิดหลัง เพื่อเอาชนะคนนั้นเอาชนะคนนี้ นั่นลักษณะนิสัยคนพาล เป็นคนพูดไม่คิด อืม นี่คือว่าให้ทุกคนเนี่ยให้ศึกษาและปฏิบัติตัวหยาบๆเอาไว้ก่อน ให้เขาได้ดูได้ว่าเออคน คนผู้มีธรรมประจำตัวไม่ต้องไปประกาศหรอกเขาดูเขาเขาดูก็รู้ธรรมดาธรรมดา นี่คือตัวสุราเหมือนกัน ตัวสุราเมียอะไรเนี่ยก็เรื่องกินเหล้าเมายาเนี่ยนี่ก็มันไม่คือนักปฏิบัติส่วนมากไม่ต้องพูดกัน มันไม่กินอยู่แล้ว เดี๋ยวมันหยาบมากหยาบสุดคือตัวสุรา เขาสลับให้คนพาลนั่นแหละกินได้นักปราชญ์บัณฑิตเขาไม่กินกินเหล้ากินยา เป็นของมึนเมาอะไรควรหรือไม่ควร อืม นี่เราพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย การแปรปรวนของโลกเราเนี่ยมันมีมากเหลือเกิน มาวัยหนุ่มวัยแก่เหมือนกันนะแต่ว่าธรรมชาติอะไรมากถึงขนาดนี้ถึงยุคนี้สมัยนี้มัน แปรปรวนมากเลยสังคมทุกนี้ เปลี่ยนแปลงเร็วขนาด ถ้าคนปัญญาไม่ดีตามไม่ทันก็แล้วกันถ้าปัญญาดีเนี่ยมันตามทันทุกกระเบียดนี้ ให้แสดงถึงสังคมนี้ เราจะมองภาพพจน์ได้ว่าอนาคตจะไปเป็นยังไงโลกนี้สังคมนี้ เดี๋ยวนี้สังคมเราเนี่ย คนพาลมากเท่าไหร่ จะก่อให้สังคมเนี่ยเลวร้ายลงไปทุกทีทุกที เดี๋ยวนี้คนพาลมากขึ้น สังคมของโลกทั่วโลกทั่วทั่วประเทศเนี่ย มันจะทรงกับสุด คือความดีมันทรงอยู่ได้นิดเดียว ก็สุดทางต่ำให้มากที่สุดเพราะอะไรเพราะคนพาลมันมากกว่าคนดี มันดึงกำลังมันมากกว่า อย่างคนในสังคมโลกเรา ทั่วโลกเป็นอย่างนั้น ก็เคยศึกษาประวัติของโลกมาเหมือนกันเป็นยังไงยังไง เดี๋ยวนี้คน ที่เมืองไทยเราไปศาสนาพุทธเนี่ย พุทธก็เอาไม่อยู่ พุทธก็ต่างหากคนก็ต่างหากว่ะ คนนับถือศาสนาพุทธไม่เอามาปฏิบัติ ถ้าคนเอา ศาสนาพุทธมาปฏิบัติเออนี่มีส่วนจะดีได้ เพียงถืออย่างเดียวไม่ดีขึ้น เดี๋ยวนี้คนเนี่ยเดี๋ยวนี้นับถือศาสนาเลยศาสนาพุทธ มันดีหรือเปล่าเขาว่าถือคำเดียวมันดีหรือเปล่า ก็เหมือนเราถืออาหารการกินสัก กิโลหนึ่งหรือผลไม้สักกิโลหนึ่งถือดูที่อิ่มหรือเปล่า ทีนี้ก็รู้แล้วว่ามันอิ่มไม่ได้ถือนั่นนะ มันต่างกันกับกินนะ หรือถือเงินถือเป็นพันเป็นหมื่นก็ตามถ้ามีจับจ่ายอาหารมาซื้อกินมันจะอิ่มหรือเปล่า อิ่มไม่ได้เลย นี่คำว่าถือคำเดียวเนี่ย มันไม่อิ่มท้องหรอก หรือว่าเราเป็นโรคเป็นภัยประจำตัวนานาประการทุกประเภทร่างกายเราไม่โรคภัยกลางแต่ไปถือยาอยู่เฉยเนี่ยมันอิ่มไหมโรคหายไหม บางทีความเข้าว่าถือนี่ก่อนที่ นี่ท่านใดก็ว่าคำว่านับถือศาสนาพุทธเช่นเดียวกัน นับถือพุทธเฉยมันดีหรือเปล่า ไม่ดี คำว่าถือเนี่ยยังไม่ยังไม่ ไม่ปฏิบัติเลยนี่ มันต้องเอาพุทธมาปฏิบัติเสียก่อนจะดีขึ้นได้นี่ นี่คือความหมายคำว่าถือคำเดียวเนี่ยแล้วมันพูด นับถือศาสนาอะไรศาสนาพุทธเออถือก็ถือไปเถอะ ไม่ต้องไปถือดอกหามพุทธก็หามไปเถอะนะแบกก็แบกไปเถอะแบกพุทธนั่น ถือไม่พอต้องหามก่อนต้องแบกเสียก่อน มันดีอะไรศาสนานั่น ไม่ดีขึ้น ถ้าไม่ปฏิบัติตาม นั่นเราจะต้องถืออย่างเดียวต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามก็อยู่ในสามอย่างนั่นแหละปฏิบัติทางกาย ปฏิบัติทางวาจาและปฏิบัติทางใจ นี่ปฏิบัติสามประตูเท่านั้นเอง ถ้าคนมีปัญญาดีมันเลือกปฏิบัติได้ ปฏิบัติทางว่าทางกายทำยังไงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันรู้จักวิธีปฏิบัติ ปฏิบัติทางวาจาทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันรู้จักปฏิบัติ ทางใจเหมือนกัน นี่ขอให้ทุกคนไปศึกษาและปฏิบัติเอาง่ายๆนี่ไปก่อน อย่าเพิ่งกระโดดโลดเต้นธรรมะหมวดนั่นหมวดนี่มรรคผลนิพพานเอาไว้ก่อนเถอะนั้น เอาหยาบๆไปก่อนให้มัน พื้นฐานตัวนี้มันเรียบร้อยไปก่อน ต่อไปพยายามขยับขยื่นขึ้นไปต่อไปต่อไปมันจะดีขึ้นดีขึ้น นี่ก็พยายามฝึกต่ำไปหาสูง กระโดดสูงทีเดียวเนี่ยมัน ทำไม่ได้ก็เสียไปเฉย เหมือนกับว่าเราเดินทาง เดินทางก็เดินแห่งเดียวเส้นเดียวเดินบ่อยๆเลยมันเป็นทางขึ้นมาได้ใหม่ๆเดินสองครั้งสามครั้งเป็นทางขึ้นมาไม่ได้ ต้องเดินบ่อยๆหลายรอบ ถ้าอย่างนั้นมันเป็นรูปทางขึ้นมาได้ นี่เพราะการเดิน นี่ภาวนาเหมือนกันต้องพยายามปฏิบัติพื้นๆธรรมดาไปก่อนปฏิบัติบ่อยๆเดี๋ยวเป็นเส้นทางขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน อืม อ๋อลืมไปว่า อืม